มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตา วชิรพัทธโสภา เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธี ยกช่อฟ้า หอสวดมนต์ เฉลิมพระเกียรติ ณ วัดแค อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้รับการต้อนรับจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมข้าราชการระดับสูง และเข้าสู่พิธีทางศาสนา โดยมีพระราชมหาเจติยาภิบาล เป็นประธานสงฆ์ จากนั้นได้ประกอบพิธียกช่อฟ้าหอสวดมนต์ วางพวงมาลัย จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปประธานสามองค์ และลงนามบนแผ่นศิลา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พิธี ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตา วชิรพัทธโสภาเป็นผู้แทนพระองค์ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ